ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
มาถึงเรื่องที่คล้ายคลึงกับธรรมะที่สุดเพราะว่ามัน
ใช่
เออ
บันเทิงรื่นเริง
เราพูดธรรมะเรื่องต่อไปก็ต้องยังไง
ต้องเป็นเรื่องของดนตรี
สุดยอดสุดยอด
ต้องเป็นเรื่องของสาย dark
เอ
สาย อีดี
อ
เอ็ม ค่ะเป็นเป็นเพลงที่แบบว่าเขาเรียกว่าตอนนี้ฮิตมาก
ครับ ดู
เออ
อี ดี เอ็ม
ดิ
อ่าสายหลุดอ่าสายหลุดอีกแล้ว
นี่ โทษค่ะเพราะว่านี่สาย
เขาพร้อมกับ EDM มาก
อีดีเอ็ม พอมาก EDM นี่เป็นอะไรที่ตอนนี้เป็นกระแสมากและหนึ่งงานนะคะที่พลาดไม่ได้เลยเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกนี่ค่ะ Ultra Japan
Ultra Japan
โอ้โ
บอกเลย
ว้าว
ห
ว่า Oh my god อยากไปมาก
ที่ญี่ปุ่นช่วงกลางเดือนหน้า
ช่วงกลางเดือนหน้าค่ะพี่เอกกี้
คือพอได้ข่าวว่าพอเปิดขายบัตรปุ๊บเนี่ยนะฮะบัตรหมดเร็วมาก
ครับ
จริงๆอันนี้
เออ
แต่วันนี้นะฮะโอกาสมาถึงคุณผู้ชมแล้วนะครับคือได้ไปฟรีๆแน่นอนนะฮะไม่เสียเงินสักบาทเลยแต่จะทำยังไงนั้นเนี่ยนะฮะเราไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะที่
จริง อืม มาเหรอ
จะมาแจกบัตรด้วยเออขอต้อนรับนะฮะคุณเมธีจารุมณีโรจน์นะครับประธานเจ้าหน้าที่ขายและการตลาดบริษัทเซ็ปเป้จำกัดมหาชนนะครับคุณจิวครับ
มาเหรอ เดี๋ยวขอเลย
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
แหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นึกว่าคุณจิวจะเต้น อี ดีเอ็ม
นี่รู้แล้วชุดนี้จะใช้กับใครสวัสดีค่ะพี่
เข้ามานะ
สวัสดีครับ
จิว
นี่ไงนี่ไง
อยากได้บัตรใช่ไหมคะ
อยากไปมากเชิญ
อยากได้บ้าง
เออ
นั่งก่อน
ค่ะพี่
งานนี้
นั่งก่อน
เชิญครับ
นั่งครับ
เดี๋ยวเก้าอี้
ค่ะ
เลยอ่ะ
เลยค่ะพี่เชิญนั่ง
นั่งก่อนค่ะ
ครับผม
ค่ะโอ้ยตายตายตาย
เอาอย่างนี้เราพูดถึงความพิเศษเลยดีกว่าของงานนี้คืออะไรคะ
ครับ
จริงๆ ก็ต้องอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่างาน
ค่ะ
EDM เป็นงานที่สาวก EDM ทุกคนเนี่ย ตั้งใจที่จะไปอยู่แล้วใน
จริงๆอันนี้หนูพูด
ค่ะ
Ultra Japan ถูกไหมครับ
จริงใช
ครับผม
อย่างที่คุณเอกกี้บอกว่า
่
อ่า
บัตรขายหมดเร็วมาก
เร็วมาก
จริง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสาวก
ไม่เคยทันเลย
EDM เป็นเป็นมหกรรมการแสดงดนตรี ซึ่งเป็น Electronic Dance เพราะฉะนั้นตืดมาก
ค่ะ
ๆ
ตื่นมากๆแล้ว
อืม รุ่นอย่างธัญญาไปได้ไหมฮะ
ไปได้สิครับ
โอ๊ยพี่เอกกี้พี่เอกกี้ไม่รู้เรื่องซะแล้วพี่ย่านี่ตัวดีเลย
เมา อะไร จริงเหรอได้เหรอย่าถ้าย่าไปได้ฉันก็ไปได้
ยันเช้า
ตัวจี๊ดเลยเนี่ยตัวจี๊ด
ตัวจี๊ด
ตัว
สุดเลยเนี่ย
เลย
จี๊ดตัวจี๊ด
เออ
ตัวแม่เลย
นี่พี่จิวพี่จิวเนี่ยอยากเชิญชวนคนทางบ้านไป Ultra Japan เพราะว่าอะไรนะพี่
เอาเอาเอาอะไรนะเอา
อะไรนะเอาอะไรนะ
Ultra Ultra
เอาอะไร
Ultra Japan
Ultra
อัลตร้า
เออ Ultra
ใช่
Ultra Japan เพราะว่าอะไรครับพี่
Japan
จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม เซ็ปเป้ อโลเวล่า ดริงค์ นะครับเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่แฟน
ค่ะ
ๆ ของพวกเราเนี่ยถือว่าเป็นคนที่แบบว่าเจ๋งอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่
ค่ะ
cool ซึ่งกับการแสดง EDM เนี่ยเป็นเป็นงานที่ฮิปสเตอร์แล้วก็คนที่เป็นสาวก
ค่ะ ค่ะ
EDM เนี่ยเขาเขามีแต่คนเจ๋ง
เมียคนเจ๋งๆ
ๆไป
อือหือ
เราก็เลยมองว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวที่ตอบตอบรับกันได้ดี เราก็เลยคิดว่า
ค่ะ
อืม
แฟน ๆ ของเครื่องดื่มเซ็ปเป้ อโลเวล่า ดริงค์เนี่ยจะมีโอกาสได้ร่วมสนุกกับงานนี้นะครับ
ค่ะ แล้วเราอยากร่วมสนุกไปฟรีๆเราต้องทำยังไงคะ
ใช่
กติกาง่ายมากเลยครับ
ฮัลโหล
ครับ
กติกาง่ายๆมาก เพราะว่าจริง ๆ แล้วต้องบอกว่าเราก็ใช้โซเชียลแพลตฟอร์มในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook หรือ ไอ จี
ครับ
ค่ะ
เอาที่ตัว Facebook ก่อนนะครับ
อ่าฮะ
ครับ
ก็เข้าไปที่แฟนเพจของ s a p p e Aloe Vera Drink นะครับ
ค่ะ
แล้วก็โพสต์คลิปวิดีโอส่วนตัวที่แสดงว่าตัวเองจะเต้นแบบสุดๆนะครับ
เอาง่ายเลย
อืม
เต้นสุดจี๊ด
โอ
โอ้
นะฮะเต้นให้
้ย
cool ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับพร้อมกับเอ่อเครื่องดื่ม
ค่ะ
s a p p e Aloe Vera Drink ไม่ว่าจะเป็นรสไหน
ค่ะ
ลิ้นจี่แอปเปิ้ลองุ่นขาวองุ่นแดงได้หมดเลย
คือเต้นไปด้วย ดื่มไปด้วยให้ดูเลยว่า
มี ใช่ครับ
ตัวอย่างไหมตัวอย่างไหม
เก๋
เต็มที่เลย
ตัวอย่างไหม
เช็คไป
เต็มที่
อยากดูตัวอย่างไหม
ด้วย
example
คะ sample
อยากดูฮะ
example example
คนที่เก๋ที่สุดวันนี้ พี่เอกกี้
การเต้นนี่
นักร้องที่ถูกลืม
ปะปะ ควงควงกับกับ
อ่ะเดี๋ยวหนู
จัดไป
กิฟไปเร็วข้างหน้าเลย
เก็บเหรอ
จัดการค่ะพี่กี้สมมุติเราสองคนอยากไป เพราะว่าหนึ่งหนึ่งรางวัลได้สองที่ใช่ไหมคะ
เพลงมีไหมเพลงมีไหม
ได้สองใบอ่ะสมมุติ
ใช่ครับ
ถือขวดด้วยถือ
เราอยากไปด้วยกัน
ถือขวดถือขวด
ขวดด้วย
ถือขวดด้วย
ถือขวด
ถือขวด
เพราะว่า
ด้วยดื่มด้วย
ด้วย ถือขวดด้วย
หนูชอบรถนี้
อ่า
มาอ่ะถือขวดด้วยแล้วกินไปด้วยขอเพลงหน่อยพี่ออ
ยังไงฮะ
อ่ะเต็มที่เลยครับ
พี่กี้คะ
เต้นเต้น ทำไม
จะบอกคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวหยุดน้องคะน้องที่บ้านไม่มีใครเล่นด้วยหรอคะเดี๋ยวก่อน
เต้นในงานนี้ได้ไหม
โอ้โหเต้น่
นี
โอ้โห
คือตัวอย่างคลิปที่ไม่ควรส่งนะคะคุณผู้ชม
คือนี้คือไม่ได้เหรอคือเต้นอย่างนี้ไม่ได้
อันนี้คือไม่มีวันได้แน่นอนไม่ควรส่งอ่ะขอเพลงอีกทีเต้นใหม่คิดว่าทวนจะได้ป่ะเดี๋ยวให้พี่จิวดู
เดี๋ยวก่อน คือตอนนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยต้องเต้นกับรุ่นนี้ด้วยกันค่ะ
เร็วๆว้า
ไปเลย
ยแพ้นะบอกเลยพี่ย่าคะเชิญ
มาตัวแม่ของฉันมาเร็ว
บอกเลยพี่ย่าคะอะไรคะทำเป็นจิบหน่อยทำเป็นจิบก่อน
เออ พี่ยาค่ะเลือกรถค่ะ
บ้านเราสามคนเลยดีกว่า
นี่หนูเอานี้
เออ
อ่ะแล้วแจ็คอะแจ็คอะ
อ่ะจิบ
ไม่เอาเดี๋ยวผมไม่ผมไม่ไปผมขอเบอร์คุณจิวเดี๋ยวได้บัตรฟรี
ไม่ไปเหรอ
เต้นไปเลยเต้นไปเลย
นี่เราเล่นกันหนักมาก
เฮ้ยอ่ะเร็วๆ
แจ็ค
นะ
ขอเพลงขอเพลง
เออมา
โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ย
ได้เลยไหมคะได้ไหมได้ไหม
ให้ไหมให้ไหม
ขอได้โยกอีกทีโยกหัวอีกทีเออได้ไหม
เฮ้ย ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ดึงเขาขึ้นมาเลยอ่ะ
ก็หนูบอกแล้วว่าพี่เอกกี้คือตัวอย่างที่ไม่ควรได้ไป
คุณจิวบอก
เออ
นี่
ให้ให้
ได้ไหม
นี่ คุณธัญญานี่ไปได้เลยนะฮะ
จริง ธัญญาไปได้จริงๆอ่ะ
ไม่พี่เอกกี้ไม่รู้อะไรเขาอะ
ได้บัตรแล้ว
ได้ยันเช้าเลย
จริง
คนนี้เขาเก๋จริง
คุณธัญญายังธรรมดาลียาเต้นหนักกว่านี้นะลียานี่แบบหัว
ตัวแม่ตัวแม่
ลียาลียาจังหวะกระตุกมาก
สั่นเลยอะ
ใช่กระปุกได้มาจากแม่
ลียาหนักกว่าแม่อีกนะ
งั้น
ครับ
เต็ม
แล้วถ้าสมมุติว่าอัดอัดคลิปแบบนี้แล้ว
แล้วก็ไปโพสต์ในแฟนเพจของ
ส่ง
s a p p e Aloe Vera Drink
อ๋
ครับ
นะครับ
อ
หรือถ้าเป็น ไอ จี เนี่ย
ค่ะ
ก็ให้โพสต์ในตัวของเอ่อ ไอ จี ของตัวเราเองนะครับ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าทั้งสองแพลตฟอร์มเนี่ยให้อย่าลืม แฮชแท็กนะครับ
อืม
s a p p e Aloe Vera Fun at Ultra
โอ
นะครับ
อื้ ม
ฉันต้องได้ไปฉันต้องได้ไปฉันต้องได้ไป
แล้วก็ทางทางเซเป้โลเวล่าดริงนี่ก็จะเลือกคลิปที่เต้นได้เจ๋งที่สุดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช
แล้วก็แจก่ให้
หนึ่งรางวัลสองที่นั่ง
หนูว่าถ้าถ้าเห็นตัวอ้ย่างของพี่เอกกี้เมื่อกี้แล้วอะไรอะไรก็เจ๋งแล้วค่ะ
โอ
ครับ
เพราะว่าพี่เอกกี้ไม่ไม่ได้จริงๆก็หนูบอกแล้วว่าอย่าไปเรียกเขาขึ้นมา
แต่ฉันแพ้ธัญญาฉันพูดเลย
เขาอะโอ้โหสุดๆเลยคนนี้
สุดๆมากเลย
ๆนะไม่รู้อะไรซะแล้ว
ดูดูลียาโยกสิเออ
อ่าวันนี้ต้อง
ไม่แน่นะนี่พวกเราสี่คนอาจจะมีใครสักคนได้ไปซึ่งน่าจะต้องเป็นหนูดีกว่า
ใช่ อุ้ยตายแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้อง
เพราะหนูอยากไป
จริงครับ
ขอบคุณผู้บริหารเซเป้ด้วยนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณ
คุณจิวครับขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณนะคะ
นะครับ
จิว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย